อร่อย
สวัสดีจ้า วันนี้เรามาทำทองม้วนสดกันจ้า ขั้นตอนแรกจะปั่นน้ำใบเตยก่อนจ้า เอาใบเตยที่หั่นไว้ใส่ในเครื่อง แล้วใส่น้ำ จะไม่ใช้น้ำมาก เพราะต้องการใช้น้ำใบเตยที่เข้มข้น เสร็จแล้วเอามากรองด้วยกระชอนหรือผ้าขาวบาง วันนี้จะทำทองม้วนสดสามสี มีสีน้ำใบเตยกับสีดอกอัญชัน และอีกสีไม่ได้ผสมสี มาดูส่วนผสมกันจ้า มีแป้งมัน แป้งข้าวเจ้า น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย กะทิ เกลือ ไข่ น้ำใบเตย น้ำอัญชัน เนื้อมะพร้าวขูด และงาดำ มาผสมแป้งกันก่อนจ้า จะใส่แป้งมันในชามผสม ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า เกลือ แล้วก็คนแป้งให้เข้ากัน จะตอกไข่ใส่ลงไปเลยจ้า แล้วคนไข่กับแป้งให้เข้ากัน ตามด้วยกะทิ กะทิจะทยอยใส่จะไม่ใส่ทีเดียวจ้า น้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าว แล้วคนให้น้ำตาลละลาย พอน้ำตาลละลายแล้วจะเติมน้ำกะทิเพิ่มอีกนิดหน่อยจ้า แล้วละลายให้เป็นเนื้อเดียวกัน ละลายแป้งเสร็จแล้วเอามากรองด้วยกระชอน แล้วก็จะใส่เนื้อมะพร้าวขูดเลยจ้า แล้วตักแบ่งเป็นสามถ้วย จะผสมสีน้ำใบเตยกับสีน้ำอัญชัน สุดท้ายใส่งาดำจ้า จะใส่ถ้วยละหนึ่งช้อนชา เรามาเริ่มทำกันเลยจ้า ตั้งกระทะ จะทาด้วยเนยนิดหน่อยจ้า พอกระทะเริ่มร้อนก็จะใส่แป้งลงไปเลยจ้า จะใช้ไฟอ่อน กระทะที่ใช้เป็นกระทะเล็กจะใส่แป้งเต็มกระทะเลยจ้า แล้วก็จะโรยเนื้อมะพร้าวเพิ่มอีกนิดนึง แล้วก็ปิดฝาแป๊บนึง พอด้านล่างสุกก็จะกลับด้าน จะสังเกตได้ว่าถ้าทองม้วนสุกแป้งจะใส ตอนนี้ทองม้วนสุกแล้วจ้า ตักออกได้เลย แล้วก็ใช้ตะเกียบม้วนแบบนี้เลยจ้า ทองม้วนสดของเราก็เสร็จแล้วจ้า
อร่อย
มากินทองม้วนสดด้วยกันจ้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ